สวัสดีค่ะ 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 เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บตกอัปเดตกันแบบจริงจังและเข้มข้นมากเลยนะคะ น้องๆบอกว่าพี่ปออัปเดตให้มันเป็น step สิคะ พี่ปออัปเดตให้มันเป็นขั้นตอน เดี๋ยวเราจะมาดูอัปเดตแบบจริงจังไม่เละเทะนะน้องๆบอกกันมาแล้ว อันดับแรกเลยที่มันอัปเดตมาก็คือทรงผมนั่นเองนี่ทรงนี้นะจ๊ะทุกคนพี่ปอแล้วทำไมของพี่เป็นสีเขียว เราก็ไปเปลี่ยนผมข้างในสิจ้ามันเปลี่ยนสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะเปลี่ยน มันปกติมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีฟ้าก็ได้สีอะไรก็ได้แล้วแต่ใจเรานะจ๊ะอันนี้ก็คือการอัปเดตของมันนะจ๊ะน้องๆบอกว่าพี่ปอ เอ้ยเข้าเกมแล้วแบบ มั่วมากเลยอ่ะแล้วจะให้ดูแบบจริงจังนะว่าอัปเดตอะไรเล่นแค่นั้นอัปเดตอะไรเล่นแค่นั้นมันก็จะแบบว่าเฮ้ยคลิป1 นาทีเองนะเนี่ยอันนี้คือยืดจะเป็นหนังสติ๊กแล้วอันนี้ก็คือที่คาดผมเพิ่มมาอัปเดตอันแรกก็คือ เจ็บคอ อะไรอะวิกมาใหม่ที่คาดผมแล้วก็แว่นตามีหนวดแค่นี้นี่คือสิ่งที่มันอัปเดตมาไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้เข้าใจปะ ที่พี่ปอเข้าไปในเกมแล้วเล่นนู่นเล่นนี่คือเล่นให้มันเพลิดเพลินเพลิดเพลินเจริญใจโอเค เข้าใจไหมคะเข้าใจไหมนี่คืออัปเดตมาแล้วจบคลิปจบจบจบ จบง่ายจัง มาเราไม่จบแค่นั้นเราจะมานั่งคุยกันต่อถ้าเกิดว่าเราเข้าเกมมาแล้ว มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเราจะทำอะไรเราก็นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไม่มีอะไรให้มันพูดให้ฟังว่า มันอัปเดตผมมันอัปเดตอ๋อที่คาดผมอัปเดตลูกตา <laughs> ใช่แว่นตาโอเคแค่นี้จบแล้วนี่คือจบคลิปอัปเดตนะจ๊ะทุกคนเข้าใจตรงกันไหมเข้าใจแล้ว มีอะไรอีกอ่ะก็มีแค่นี้ถ้าไม่ให้โดนไม่ให้ทำอะไรแล้วเราจะทำอะไรนี่กด Y กด Y แล้วก็กด B bye bye ไปแล้ว อัปเดตที่สั้นที่สุดใน3โลกของพี่ปอ <laughs> น้องๆบอกให้อัปเดต ถ้าอัปเดตเท่าไหนเล่นเท่านั้นเราก็จะได้เท่านี้คือนั่งอยู่เฉยๆมองเพื่อนเข้าโรงเรียนเราจะทำอะไรจากนี้ไม่ได้เราจะหยิบอะไรไม่ได้เลยเพราะสิ่งที่เราหยิบมามันคือของที่มันอัปเดตไปแล้วทั้งนั้นเราเต้นไม่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าเต้นมันเคยอัปเดตไปแล้วเราเต้นไม่ได้ถ้าเต้นแล้วน้องจะเข้าใจผิดว่ามันคือการอัปเดตท่าเต้นฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ยมองเพื่อนมองอย่างเดียว โอเคฉันเข้าใจแล้วอัปเดตอะไรรู้แล้วใช่ไหมย้ำอีกรอบทรงผมแว่นตาที่คาดผมแค่นี้เราอย่าทำอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ฉะนั้นน้องจะงงโอเคเข้าใจ เข้าใจแล้วนะคะทุกคนอัปเดตแค่นี้ คลิปหน้าก็คงต้องเป็นแบบนี้ต่อไปอัปเดตอะไรเราห้ามเล่นอย่างนั้น บั๊กเราก็ห้ามทำนะไปทำในคลิปต่อไปโน่นโอเคไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย เข้าใจตรงกันนะ ไปแล้วไซโยนาระอัปเดตอะไรเล่นแค่นั้น เราอย่านอกเรื่อง ไปแล้ว พี่ปอจริงจังมาก ไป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 